สวัสดีค่ะ นิน่าสุธิตาเรืองรองหิรัญญานะคะคำว่าผู้หญิงเก่งผู้หญิงกล้า ถ้าถามนี่นะนี่นะว่าคำว่าเก่งมันมีนิยามหลากหลายมากเลยนะคะ แต่ว่าความเก่งความกล้าจะเกิดขึ้นได้ก็คือ ถ้าเรามีความมั่นใจ เรามีความกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันก็จะทำให้เราสามารถทั้งเก่งแล้วก็กล้าที่จะใช้ชีวิตไปข้างหน้าได้ค่ะ นี่นะไม่พูดว่าตัวเองเก่ง แต่คิดว่าตัวเองกล้า เวลาที่มันมีปัญหาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกปัญหามันมีทางออกเราก็จะพยายามกล้าที่จะเดินไปข้างหน้ากล้าที่จะแก้ปัญหา คือใช้สติใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะแบบทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จอะค่ะ เวลาที่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรเพื่อใคร ไม่ว่าจะเป็นคนที่น่ารู้จักหรือไม่รู้จักก็อยากจะทำถ้าเราช่วยได้อะค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนผู้หญิงทุกๆคนนะคะ ที่อาจจะยังลังเลค่ะในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะ ว่าเอ๊ะเจ็บหรือเปล่าแล้วฉันจะแบบไหวไหมเราเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ คือการที่เข็มทิ่มลงไปมันนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าสุดท้ายพอครั้งที่คุณได้รับข้อความแบบที่เนี่ยได้รับก็คือแบบโลหิตของคุณได้ถูกส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ป่วยแล้วเนี่ย มันอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขมากจริงๆค่ะ